เอาชุดมาโชว์ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปคอสเพลย์หนูต้องโพสท่าแอคแอคดีนะดีดีนะ
หนูจะคอสเพลย์เป็นถังแก๊ส
อุ้ย
ได้ได้ได้
ให้น้าคนเดียวคอสเพลย์เป็นถังแก๊สนะ วันนี้ขึ้นมาไวจิลินจิลิน
ตาให้
<laughs> รู้จักเลนไหมนี่
ตาคอสเพลย์เป็นถังแก๊สคนเดียว
โอ้ยอยากซื้อแตงโมไปไว้ให้พ่อกินเด้
น้ำตาลหลายยาย
เพราะว่า บอกเขาบอกว่ากินแตงโมแล้วดี เออ แปลกบ่
ถอยหลังบ่
เขาว่ากินแตงโมน่ะดีกว่าแนวอื่นกินแต่จะกินสิ้นเดียวว่าซั่น
ไม่เทิร์นบ่ กินสิ่นเดียวมาสิได้
กินสิ้นเดียว
เขาสื่อไปเป็นหน่วยผุ่น
ซื้อหน่อยนึงแต่ให้กินสิ้นนึงก็เก็บไว้
แล้วสิ โอ้ย
เออเขาบ่แบ่งขายเนาะ
ไปซื้ออยู่ร้านนะนครเพิ่นเขาสิเป็นอันนั้นนะสิซื้อสิ่นเดียว
เออ
บ่บอกว่าสิกินสิ่นเดียวของหนึ่งก็กินเหลือไว้เขาก็กินหลากหลายสิ่นนึงบ่ค่อยป้าไว้น้อยเดียวมดดำก็ขึ้น จะเขาใส่น้ำตาลบ่ แตงโม ขึ้นมาคะ
ไม่
สร้างมื้อเช้าน่ะไทบ้านใด
สั่งปลูก
หนูจะลงจากรถ
คนเขมราชเนี่ย
อย่าทำอย่าทำ
หนูจะลงจากรถ
ได้
จะลงไปไหน
ทำไม
เจเจแนะนำมา
เออ
เอเจอะไร
เจเจพ่อพี่โย
พ่อพี่โย
เจเจจีโรเอสคิว
เออเจเจอยู่หลังคาเหล็กครับ
เจเจเจจีโรเอสคิว
อ่า
คิดถึงพี่โยไหมนี่พี่โยกินทุเรียนอยู่อ่ะ
เอาขึ้นมา
มาเร็วผู้บ่าวแมนเชสเตอร์
มามาขึ้นมาหายาย
ผู้บ่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
มาขึ้นมา ขึ้นมาหายายเลย ยายอยากกอด ยายอยากกอดอยากหอมเร็ว
อ๋อที่หนูอยากเล่นโทรศัพท์หนูก็ต้องตามใจพวกน้าหน่อยสินั่นนั่น
อย่าทำอย่าทำไม่เอา
ไม่หนูจะลงจากรถปล่อยหนูไว้ตรงนี้แหละ อย่าเหยียบ
เหยียบอะไร
เหยียบเท้าหนูเนี่ย
โอ้ยไม่เอาไม่เอา โอ้ยยายจะตบด้วยไม่เอา นี่จะเล่นรถแล้วแผ่นจะพัง
จะให้ยายอยู่ข้างหลังส่วนหนูก็จะนั่งอยู่ข้างบน อยู่กับนั่งอยู่ตรงนี้
ไม่พูดแบบนี้ครับไม่พูดแบบนี้
แล้วหนูก็จะออกไปเลย
หนูเป็นของมีค่าอยู่เด้
เป็นของมีค่าในครอบครัวยาย
ไม่ใช่ หนูไม่เชื่อ
ยายรักหนูมากนะ เวลาหนูกอดยายยายมีความสุขที่สุด
แต่น้าไม่ได้รักหนู
รักโพดโอ้ย
รักรักน้าแฝดยิ่งรักหนู น้าแฝดรักหนูไม่ได้มากน้อยกว่ายายเลยน้าแฝดรักหนูเท่ากับยายเลย
ห่วย สร้างว่าข่อยบ่ฮักเจ้า
ยายรักหนูเท่าน้ำหนักยายเลยนะน้าแฝดก็รักหนูเท่าน้ำหนักน้าแฝดเลยน้ากับน้าแฝดน่ะยายกับน้าแฝดอุ้ยเพื่อนพี่เพื่อนพี่เพื่อนพี่
เพื่อนพี่หญิงเพื่อนพี่หญิง
แต่นะหนูรู้ว่าน้าไม่ได้รักหนู
โอ
ร้ัก
ยหาว่าข่อยเด้อเจ้า
น้าแฝดรักหนูมาก
หาว่า
น้าแฝด
แต่หนู
ข่อยเด้อ
เลี้ยงหนูตั้งแต่ฟังทวิตเตอร์ตอนยายกับน้าแม่ไปคลอดหนูน่ะอยู่นอนโรงพยาบาล2
รู้
คืนถูกไหมครับ น้าแฝดน่ะอยู่บ้านคนเดียว
เฝ้าบ้านรอหนู
เออ แล้วน้าแฝดก็ยังไม่เคยขับรถไปไกลขนาดนั้นเลย
อืม
น้าแฝดก็ขับรถไปหา
อืม
แม่ ไปหาเอาเขาทางนี้บอก
เอาทางนี้เลย
โอเตาทานเนาะลืม หาไปกับป้ากึง ไปกับพี่
แล้วพ่อพี่โยนี่แหละพ่อเจเจก็พาไป
เออ แม่นบอก
แม่ก็เจ๊เจมคนขับรถ
เออ เออ
อยู่เซเว่นตอน
แม่ก็ไปทีนี้ อันแม่กับยายก็อยู่นู่นกับหนูใช่ไหมล่ะน้าก็ไปกับป้ากึง
ตอนหนูออกมาน่ะ
เออ
ไข่น้ำลงไข่
ดำปื้อเลยหำน่ะเท่ากำปั้นเลย
ดำปื้ออันบักใหญ่
แล้วยายก็ว่า เอ้า หำคือเป็นนั่นยายว่า
อืม
ป้านุกนิกเลยว่าเดี๋ยวมันก็สิเตะอันแบงโตเองค่ะนะตุนอันพ่อนั่นน้ำมันสิขึ้นไปหำก็สิลงมาใครหำน่ะนะ เออยายก็เลยงงยายเลยว่าเอ้า
แบบนี้ก็มี
แบบนี้ก็มีพอหน่อยนึงหำหนูก็
ตุ๊บ อันบักใหญ่
หย่อนตาซะลงมาแบบไข่สองฟอง
อืม ไข่นะคะ
เอ้ยไข่แน่
ไข่นั้นลดลงแต่ว่าตัวหำหนูน่ะใหญ่ขึ้น
อืม ยายก็เลยพอใจแบบว่าโอ้ย
เป็นผู้ชายขนาด
เป็นเรียบร้อยแล้วตัวนี่เป็นผู้ชายคักแน่แล้วตัวนี่
ตอนเด็กๆก็อุ้ยวิ่งสนานเลยได้หนูน่ะ
มีไข่หำด้วย เออหนูน่ะน่ารักน่ารัก
วิ่งวิ่งวิ่งเก่งมากเลย
เออหนูน่ะเก่ง บ้านใคร
อ๋อพ่อ แม่อันนี้อยู่นี่วะห้องเรา
ไผ่
ตัวสะดอ
ไผ่รถคันนั้น
ตัวสะดอ รุ่นพ่อเนี่ยละมั้งรุ่นใกล้เคียงพ่อรุ่นน้องพ่อ
เออยังใส่สูทอยู่เนาะ
เออ โอ้เงินเราอยู่นี่
นามสกุลยังวะ แต่พ่อแม่
ไปเห็นลูกก็จื้อลง
เออเออแม่
ไอตอนนั้นนะก็อยากความจริงนะอยากได้มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแล้วก็มีให้หนูนั่งแบบทำเท่ๆไปโรงเรียนนะ นะว่าน่าจะซื้ออยู่7,000พ่วงข้าง 7,000
ระวังระวัง
แต่แบบแต่งนะแม่แบบแต่งเท่ๆนะนั่นจะบ่เป็นแบบนี้นะ แบบบ่เป็นคนคลองอ่ะแต่คนคนในผู้เดียวอ่ะนะ <laughs> แต่ว่า7,000นะ
อยู่ใส่
ฮะนี่
โตพ่วงข้างก็บอก7,000
แม่ตัวพ่วงข้าง7,000
สิอยู่ใส่ละมี
เอาเขาก็สิส่งมา อยู่ในอินเทอร์เน็ตในเขาเฮ็ดได้เขาแต่งเป็นรูปแบบไล่งัวไล่หยังคนใด
บอก
เออ
สร้างที่เราเบิ่งค่ะเบิ่งนั่งก่อน
<laughs> เอาพี่เต๋อครับไปโรงเรียน
เอามาให้หลานไปโรงเรียนเท่ๆหลานยิ่งเท่อยู่
หนูจะลงจากรถ
ฟัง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 
อ๋อทำไม
ปล่อย
ฟังไม่ปล่อยไม่ปล่อยฟัง
ทำไม
ยายหนิงยายหนิงน่ะไปผ่าตัดไม่รู้ผ่าตัดเสร็จหรือยัง ยายหนิงตาแดงน่ะ
อ่ะ อืม
ยายยังไม่โทรมา
ผ่าตัดอะไร
ผ่าตัดหน้าท้อง
ผ่าตัดท้องนี่
มันมีของแปลกปลอมอยู่ในท้องออกมา
ผ่าตรงนี้ เออแต่ก็
มันมีของอะไรอยู่ในท้อง
ใจไขมันเจล ใครไม่เคยเป็นยายหนิงน่ะเป็นโรคพิเศษ
อืม
เป็นคนเดียวในไม่รู้กี่ล้านล้านคน
อืม
แสนคน ล้านเป็นแสนนั่นแหละ
อืม
หลายแสน ยายหนิงเป็นหนึ่งใน300,000คนคิดดูโอ้น่าสงสาร
ทีนี้ก็เปิดประสบการณ์ชีวิตได้เดินทางอู้บ้านใครนี่ สมัยเขียวอึมๆดีเห็นต้นไม้
อืม
โฮสบสัน โอ้จักรยานไฟฟ้าโอ้มีน้องน้อยอยู่หน้าข้างหน้ามีน้องน้อยอยู่ข้างหน้าด้วย
หนูอยากเกิด หนูอยากเกิด
โอ้ยอ่ะ
หนูอยากเกิดบ้านคนรวย
เอา
โอ้ย
หนูไม่ได้อยากเกิดบ้านคนจน
<laughs> น่าสงสารยายจังเลย
บ้านเราคนจนอ่ะ
หนูจะเกิดบ้านคนรวยแล้ว
แล้วทำยังไงคนรวยมันมีน้อยอ่ะ แต่มันหนูว่าเกิดกับน้าแล้วทำยังไงทีนี้นะจนไม่ได้รวยเท่าไหร่
เอาหนูไปทิ้งกับบ้านรวยหนู
เอาเขาจะเอาหนูอยู่บ่
<laughs> เขาไม่รักเลยพีเตอร์คนรวยเขาไม่รักเด็ก
ทำไม
เขาไม่อยากได้เด็ก
เขาไม่ชอบมีเด็ก เด็กดื้อเขาไม่เอาเลย
มีแต่ยายเนี่ยชอบหนูนี่
อืม
ชอบมัน ดื้อนะแต่ว่าคนรวยนะบ้านคนรวยนะมีแต่คนแก่อยู่ในบ้านคนรวยนะเขาไม่รักเด็กเขาไม่ชอบเด็กเขาก็จะ
อืม
เพราะ
เลี้ยงหนูแบบทิ้งขว้างไม่เอายายรักหนูขนาดนี้ยายไม่ให้หนูไปอยู่ที่อื่นหรอก ยายรักกับน้ากับตากับแม่
หนูไม่น่าเกิดมาเลย
ทำไมอ่ะ ทำไมหนูคิดแบบนั้นอ่ะ
ขอออกจากรถ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมวันนั้นแก น้ากับยายบอกว่าให้หนูออกจากบ้านแล้วจะมาตามหนูทำไมในเมื่อบอกว่าออกจากให้หนูออกจากบ้านอ่ะ
ใครพูด ตีปากยายเลยถ้ายายพูดอ่ะตีเลย
ยาย ไม่
ยายพูดจริงเหรอ ไม่ใช่ตอนนั้นผีสิงยายบอก
น้า
เออ
น้าพูดน่ะ
นะเหรอ
น้าพูดอยู่เหรอ
ใช่
พี่แฝดผีสิงเจ้าบอกเขา
ครับ
บอก
บอกแนวนั้น
เมียนบอก
เออ เฮอฟิว
บอกผีสิงเหรอ
อันนี้เอาท้องไส้พวกครับนะ
เออ
มาเรียกเขาแม่มาเรียกอัน
น้าน่ะบอก น้าบอกว่าน้าไล่หนูออกจากบ้านน่ะ
เรียกแม่ เหรอ
นะ ขอโทษตอนนั้นนะผิดไปแล้วนะไม่ไล่หนูแล้วหนูจะออกไปมาอีกไหมทีนี้น่ะ
เออนะขอโทษ ไม่ออก
เอ้าหนูก็ไม่ได้ออกสินะจะไม่ไล่หนูอีกแล้วไงคะอุ้ยเขาเล่นน้ำ
อุ้ยเราทำไมไม่เอาเสื้อมา
เสื้อซูซี่มาเนาะ
ชื่อสีบอกละ น้ำเยอะไม่เรากลัว
เป็นตะเย็นขนาด
แต่มันอาจจะเป็นน้ำโขง
น่ากลัวน่ากลัว
เหยียบเลยวันนี้
เหยียบได้
ทำไมเขาไม่โดนพญานาค
ไม่โดนครับ
พญานาคอยู่ในน้ำโขง
เพราะ
ในนี้ก็มี
อยู่นี่มีพรายน้ำ
เออได้นะ
คืออะไรอ่ะ
มีพรายน้ำ
แล้วทำไมตอนนี้ หนูยังไม่เห็นเขาเป็นอะไรเลย
เขาใส่เสื้อ
ดูน้องก็มาวิ่งเหมือนกันนะเห็นไหมนี่น้องมาวิ่งด้วย ไปลง
น้าทิ้งหนูไว้นี่แหละ
น้องมาเดิน โอ้ย หนูจะอยู่ยังไงลูกไม่ได้
เอาไป แล้วฟุตบอลมาหรือเปล่า
ไม่ได้เอามาถ่ายรูปเอามาถ่ายรูปเฉยๆ
เอ้า บอก
รองเท้าใส่ไหมเปล่า
ถ้า
เปิดล็อกตี
ถ้าหนูถ้าน้าเรียก